สวัสดีครับช่องเสี่ยเอกพารวยนะครับมื้อนี้มาฟังเจวันเพิ่นสิว่าจังไดนะครับผมมีตัวเด็ดตัวใด FC มารวบรับฟังนำกันนะครับเด้อ FC ครับผม ไปฟังกันครับ
พอสมัยลืมไปเลขที่มันฝัน
บ่ทันได้ได้ยินอยู่แหม
แต่มื้อที่ว่าฝันต่องวดก็คือมีเห็นเลขกัน ที่ว่าเพิ่นกำลัง
โอ้
คนเลขอยู่นะมีหามีเจ็ดมีเก้าอะนะ
เออเออเออ
ค่ะ ตั้งแต่อันต่องวดก็เป็นตัวนี้เนาะแล้วก็ อีกตัวหนึงก็มาฝัน577แต่ว่าเลขเจ็ดตัวสุดท้ายนี่
เออ
มีเครื่องเดียวบางทีคือเลขสามอะนะ
โอ้
อะไรมีเครื่องเดียวแมันบ่เลขเจ็ดตัวสุดท้ายที่มันบอกมีเครื่องเดียว หรือสิเป็นหรือว่าสิบ่ให้เอาตัวสุดท้ายเอาซ้ำนี่บ่57นะ
อืม
แล้วก็ฟันว่าอั่น มหาเฮงพวกกันพี่เจียพวกหยังเนาะหลายคนอยู่ทั้ง ทีมงานเนาะยืนเขาแถวกันหนึ่งข้าวเหนียวใส่ถุงมา
เออเออ
สิมาใส่กล่องให้วันนะ
เออเออ
เอามาผู้ละถุงใหญ่เนาะหนึ่งซุกเรียบร้อย
เออ
ข้าวเหนียวนะ
อืม
มันก็แล้วมันบ่เอาของวันหลายแล้ว
อืม
แล้วเอาไปโลดสั่นนายก็เอาไปโลดเอาเก็บไปกินได้ยั่วสั่น
อืม
เอาใส่อันกล้องข้าวให้นะจนเต็มกล้องจนล้นปิดฝาจนบ่ได้เนาะแล้วก็ปิดฝาเรียงกันไว้คือจะห้าใส่บันเต็ม
เออ เออ อืมอืมอืม
นั่นละก็ถือว่าก็เลยซื้อแต่นี่ละแต่ตองไว้เลยเนาะ
เออเออ
ครับ
ค่ะ กระตัวเดียวกันที่ปูเว้านั่นล่ะ
เออ
ขันหาล่ะ
เออ
ขันหาพวงมาลัยเก่าพ่วง
อืม
แล้วก็ ดอกดาวเรืองเจ็ดดอกเนาะพี่เจี๊ยบเนาะ
อืม
แต่บัดนี้ก็มาเว้าเรื่องพญานาคเจ็ดเศียรก็มีเศียรแล้วเด้อมีเศียรเจ็ดเศียรบ่
อืมเสียเจ็ดเสียน
ผู้ว่าหันใส่หาเศียร หาเศียรก็บ่ได้ หันใส่หาเศียรก็เสียสองแล้วว่า
เออ
ก็ขาดสอง บ่ได้เด้อแล้วว่าหรือสิเป็น752ที่เรายกมือแต่ตองวด ที่ปูยกเนาะมือนั่นเห็นบ่ที่เต้นปูไปล่ำไปเต้นอยู่วัดปูเทศทองเนาะ เรายกอันเรายกจังไดยิ้มเรารวยไปเอาร่วมกัน <laughs> 52บ่ เรายกขางนี่จังซี่เห็นบ่ อันนี้จักนิ้วสองอันนี้ห้าแล้วเราก็เทียสองเราว่าให้เอามาร่วมกัน
เออเออ
ค่ะก็สิเป็น525แล้วก็มาร่วมกันเป็นเจ็ดนะ
เออ
ถ้าคิดว่าสิเป็นตัวนี้เพราะว่าก็มากบ้านเลขที่แม่ครู่กับ570
70ครับผม
ค่ะ70ก็ซื้อไว้หลายอยู่ของมันน่ะเพราะว่าก็ซื้อไว้ตองวด
ศูนย์นะครับผม
นี่ค่ะ70บ่ได้ตัวเด้อค่ะเด้อนี่ของงวดนี้เด้อนี่จ้า
70ครับผม
70นะครับเออเบิ่ง
ไปเหมาแผงมาแล้วครับ FC
ค่ะ
เหมาหมดเลยครับ มีทุกแผงป้าดตัว
70
70
ครับผม
เรื่องเสี่ยเอกเรื่องเจวันเนาะครับ
ค่ะ
ครับผม
ได้ผู้ละครึ่งเอาถึงวันแผงครึ่งเลย
เพราะว่า
สุดซี
ซื้อมาซื้องวดเนาะ
ใบล้วน
มหาแห้งไข่มดแดงเน่าเนี่ย
ไข่มดแดง
งวดนี้สิเน่าวะ
ตามที่เราครับผม
งวดนี้อาจไข่มดแดงอาจสิบ่เน่าก็ได้
ตรงคือไทยคือหน่วยเนาะครับเนาะ
ค่ะ ค่ะ แมนค่ะ
เปิดคักๆค่ะมื้อนี้ว่าเพิ่นซื้อเพิ่นหยิบตัวได้ไง
ค่ะ
เจ๊วันจะเปิดให้ดู
ค่ะสิเบิ่งเปิดให้เบิ่งหมด
แล้วคนสงสัยเอา
FC ก็ถามว่าซื้อตัวใดบอกแน่นะคะ50ก็ซื้อค่ะ เพราะว่าบ้านเลขที่เนาะ 50ปูว่า เมื่อคืนนี่ให้แต่งขันหา ว่าที่บ่แต่งขันหาลงบ่ ขันหาลงเนาะ
อืม
เอาขันหามานี่ม่วนเนาะม่วนก็สิกลมๆตัวก็สิหา
อืม
หากับขันหาเนาะม่วนกับศูนย์นั่นแหล้ว
โอ้
อืม
ตีง่ายๆแบบนั้น
เออ
เนาะ
นะ
เออ
เอาตีง่ายๆนี่ล่ะ
เออที่ง่ายๆเลย
เออ
ค่ะม่วนๆนี่ล่ะที่ม่วนลงนี่เอาขันหามาม่วนลง
อืม
อืม
เอาหาศูนย์นี่ล่ะค่ะจัดเป็นรถหาศูนย์นี่
ไปเนี่ย
ที่แน่ๆก็คือ
ไป
ก็อยู่
ค่ะนี่น่าก็เยี่ยม
ที่บ้านเลขที่เพิ่น
ค่ะก็หา 70คือเก่าค่ะ
นี่เนาะครับเนาะ 570บ่หนีจากกัน
พี่ค่ะ750นี่
ก็คือเสียวัดเพิ่นสิเน้นตัวนี้
ค่ะ
ไป
อืม
แล้ววันนี้ผู้เฒ่าก็บ่ลืมค่ะผู้เฒ่าเฝ้าหน้าบ้าน
ครับ
เออ
ผู้เฒ่ามันก็เอาอยู่แล้ว95
อันนี้ก็เป็นไอ้พ่อสอเกิดเจวันนะเสกไปซื้อไว้
พศเท่าไหร่เจเอก
31ครับผม
31
พ่อสอเกิดครับผมก็เลยไปมาก็เลยไปซื้อมาไว้นะครับพี่น้องที่
เออไม่หยิบไป
ครับผม
มาใช่ไหม
บ่มันมักแตะคนจนมักก็สอเกิดพ่อ
โอ้ ยมาให้เลย
ว้าวดีเลยว่ะ
แก้ว
ถูกหวยยังมี
แก้วกัน
เออ
ติ๊บยังมีติ๊บ
โอ้รอคิวรอคิวป้าสบายกันรอ
แก้วเพิ่นซื้อนะครับเด้อ
เออล่อล่อล่อ
เออแซ่น้องแซ่นุ่ง
อายุ
งวดดีนะเจวันเสเอกสีแจกบัดนี้
นี่แหละ อายุเพิ่นกันนี่ละ33
เออ
สิว่าเพียงเพียงนี่บ่เนาะ
เอ้า ก็จะเลขสาม
เออ
เพียงนี่
ตัวเนี่ย
เออ
ก็ได้
33ครับผม
เออปูคือว่าเพียง
เออ
อันนี้ก็เพียงเพียงนะครับนั่นครับเพียง
33อายุเพิ่น 33 ปี
เพราะว่าเกิดวันที่
เพียง
อืม
27 เดือน 9
ครับผม
33นะครับ
2531
ซื้อเขา27เลย
อืม
โอ
ตั้ง้แต่วันเกิด วันที่27ก็เลยซื้อน้ำ
ผู้เฒ่าเฝ้าหน้าบ้านกันนี่แล้วว่าก็มา95พี่แล้วหลาย
เออ อืม
อืม
อย่า95 เนาะค่ะ
ที่แรกก็โอ้โหเยอะกว่าเพื่อนถ้าจะเป็นตัวนี้
ค่ะมา 95 59
อืม
ปอดโทษเก่าหาครับบัดนี้
95 ครับเก้า
อืม
ในใจนี่
อืม
อันนี้
ละค่ะ
95
95เลยครับ
เออ
นะนี่เป็นในใจของเจวันนะครับเด้อ
เด้อของเจวัน 95 ครับ
95นะคะ 95
ปอ ด
95
สี่หาแสนกับสิว่าแม่นอันนี้บ่ค่ะนี่
อื
เมื่อคืนเลย
ม
โอ้
โอ้
เนาะโอ้
95
แสดงหลายหลายกว่าหมู่แม่นบ่ครับเฮ้ยจังได
เราแสดงไว้โล่งลางแล้วนี่แม่น
เออ
95ครับผม
เออ
9559ครับผม
เออ
ว้าวลากซื้อกันตัวนี้กัน
95 ของเจวันนะครับเด้อ FC เลขสงสัยนี่คือเลขเจวัน
สลากกินแบ่งแต่อันนี้เมียไม่แบ่ง
เออเออเมีย
ค่ะ
เจวันนะครับเด้อ
กินอย่างเดียว
ค่ะเมียกินอย่างเดียวไม่แบ่ง
ร้อยอะไรนะ
อันนี้ก็30 ล้านเนาะค่ะงวดที่มานี่
เออ
30 ล้าน
30 ล้านครับ
อ่ะ7นี่เด้ป่ะ759ค่ะ
เจ็ด
สามตัวเนาะค่ะที่ฝันตองหวด579 เนาะ
โอ
อืม้
เพราะอันนี้สลับกันอยู่759 795 แต่ว่า
อืม อืม
มักหาไว้หลัง
อืม
ปูว่าเอาเก้าไว้หน้า
เก่าไว้นาเด้ตามที่ปูตาว่า
อืม
ค่ะ
อืม
เก่าอยู่น่ะ
อืมครับ
ค่ะ
เก่าผู้เฒ่าว่าซั่นว่า
อืม
ผู้เฒ่าเนาะ
แต่พิจารณามึง
คือระวังไว้เนาะครับเนาะ
คือระวัง
ตัวนี้เพิ่นฝัน
อืม
เพราะว่าผู้ค่ะ
ต่องวด
เจเอจวดตัวไหน
78นะครับ
78
78
78 ของเสี่ยเอกนะครับเนาะ
ครับผม เลขรถเก๋งครับผม
ซื้อว่าคือกัน
เลข 78 ตัวใด
เลขเก่งเออ
278
อืม
แต่มากหลายกับตัวนี้ล่ะเห็นว่าของวัน
ครับเลขรถเก๋ง เขาชี้ต่ำจนมุน
เออ
ก็เลยซื้อ
ผู้ใดมัก
278ข้างหน้ามัน
กันผู้ใดมักน้ำเจวันน้ำ
อืม
2786
เสียเอก
278
เขาต่ำบ่
ก็ตามนะครับเด้อ
ครับเขาฟังเขาต่ำจนมุนดากรถ
ฝัน
โอ
มันสิออ้กดากอาจจะเป็น3ตัวท้ายก็ได้ครับพี่น้องที่
2786 อ้าวตัวขับรถมาหาเฮงตัวนี้
อืม
86
อืม
ครับ 86ก็มีครับ86
อืม
86 ที่ใส่ครับ
นี่ละวันมากตัวนี้แหละ5995นี่แหละ
โอ้ที่แน่ๆ
ว้า
อันนี้ตัวเจวันมากที่สุดแล้วก็
ก็คือ
5995
5995นะครับเนาะ
มีเจ็ดมีหามีเก้า
ค่ะ
ค่ะ
อืม
เจ็ดมีหายมีเก้า
คือเพิ่นฝันต่องวด
ค่ะ
ค่ะ
งวดก่อนหน้านั้นเพิ่นก็ฝันต่องวดที่กันก็ออกของเพิ่นอีหลี
ค่ะ ค่ะ
เนาะครับเนาะ
ค่ะ
งวด งวดอีหยังก่อน
395
935นะ
3ค่ะ359 กับ
อ่า
อืม
359
90
มา
อืม
ค่ะ
ครับผม
จะได้เนาะค่ะ นี่แหละ
นี่เลยครับเด้อคลายทุกประเด็นเนาะครับเนาะ
5775ก็ซื้อค่ะเพราะว่า
อืม
ก็อยู่ในตัวฝันคือกัน
ค่ะ
อืม
เพราะว่า579เนาะอันนี้ก็7997มันก็ซื้อไว้
ค่ะ
ค่ะมันก็กลับหกประตูเนาะ
ครับผมแมน
ค่ะ
เพราะว่ากับผู้เฒ่าคือเราเนี่ยนี่หน้าบ้านเนี่ยนี่597อีกเนี่ยนี่มาหา 597 นี่
597 อืม
เออ
86 ด้วยครับผม
โอ้
อ่า
5 9 7ถึงว่า
เก้า
อืมอันนี้ก็ 86 ของเสี่ย
กลับไปกลับมาอยู่นี่
ค่ะ
เอก
86รถมหาเฮงกับรถเจก
เก้า
เอานี่ปูว่าพญานาค
86ครับผม
ปูว่าพญานาคว่าอะไรก็มีเจ็ดไทยเจ็ดหน้าเจ็ดไทยบ่
เออ
เจ็ดหน้า
นี่สิว่าแม่นตัวนี้บ่นี่
เจ็ดหน้าเจ็ดท้าย
เจ็ดหน้าเจ็ด
เออ
อ่า
หลัง
อืม
เจ็ดหน้าเจ็ดหลัง
มีเจ็ดหน้าเจ็ดหลัง
ครับผม
เออ 797
เหลือตัวกลาง
เสียนเด้เสียนเป็นเก้าเด้
อ่า
เช็ดเป็น9
เออ
เออเอา
อืม
797
เออเอา
อ่า
เอาเราเจอ98ซื้อคนซื้อบ่ได้อาจสิมา97 ก็ได้เด้อค่ะเด้อ
อ่า
ครับอ่า
ระวังเพราะว่าปูยังว่าอยู่เขากำลังตกลงกันอยู่ว่า97กับ98สิเป็นตัวใด
อ่าอ่าอ่า
อืม
เอาใส่กันเป็นโลกเป็นหยังเนาะปูว่า
แมน
อืม
ครับผม
ก็ง่ายเตะเข้าโกเจ้าของหมด
<laughs>
ตัวใดเจ้าของซื้อไว้
โอ้
อืม
อย่าลืมนะคะ
9779 เนาะครับเนาะ
อย่าลืมค่าน้ำมันแม่สมพร
อย่าลืมอย่าลืม
เออแมน
97 บาทไปกลับได้ค่ะ
ไปกลับได้
อืม
เออ
เออแมนอีหลีอะเนาะแมนอีหลีนะ
ให้จะต่องวดอยู่เนาะครับเนาะ
ต่องวดค่ะเห็นบางวดนั่น97 บาทไปกลับได้
อืมใช่
ผู้ใดบ่กลับบ่ได้ค่ะ
อ่า
บ่กลับบ่ได้
อย่าลืมเด้อครับเด้ออย่าลืมเด้อ
<laughs> ค่ะ
อันนี้ก็เลขบ้านนะครับผม 41
อันนี้ค่าน้ำมันแม่สมพรนะครับเนาะ
ค่าน้ำมันแม่สม
41 ครับ
เลขบ้านอีก
พร
อันนี้เอา 30 ล้านครับ
โอ้
โอ้30 ล้าน
ค่าน้ำมันแม่สมพรไปกลับ
เอา
เอออย่าลืมอย่าลืม
นี่ ค่ะ
86กับ
บ่หนี
นี่ละ
41 ว่าสิเงี้ย
เก่าบ่หนีเก่าบ่หนีเจ็ดบ่หนีหาคือเก่า
ค่ะสิมีเก่ามีเจ็ดมีหาวนอยู่กันอยู่นี่
แคปภาพค่ะใครอยากได้
แคปหน้าจอไว้เห็นว่าเดี๋ยวส
แหละค่ะ
แคปไว้
ว่าเสกบ่ได้ซื้อหรือกับเจวัน
ค่ะ
หน้าบ้าน
อัน
79
ซื้อจริงๆครับ
ที่ปูบอกก็สิมีอัน ก็สิมีสองมีเจ็ดมีหาอยู่ได้เนาะเมื่อคืนนี้เนาะ
โอ้มันเป็นตัวเดียวกันหมดเลย
ค่ะแต่ว่าผู้เฒ่านี่ก็ยังเว้าอยู่เด้เนาะ บ่แน่ค่ะเพราะว่าเสียนกับตีมันก็ตีเป็นเก่าอยู่แล้วเนาะแต่ว่าเสียนเจ็ดเสียน
ค่ะ
เออ
แต่ว่าปูว่าหันเอาใส่หาบ่ได้
หาบ่ได้ครับ
เศษสอง
เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดมาเจ็ดแล้ว
เศษสองค่ะ ค่ะ
เขาสิใส่หามันก็
อืม
แม่น
บ่แม่น
ขาดสองบ่ได้แต่ว่าเราว่าขาดสองบ่ได้เด้ มีเจ็ดเสียน หันใส่หาเสียนสิเศษสองเศษอันขาดสองบ่ได้สิบ่เป็นเจ็ดเนาะ
ครับ
อืม
นี่ล่ะ
อืม
ขอคิดค่ะ
วิเคราะห์เอาเด้อครับเด้ออันนี้คือแนวทางที่เพิ่นหาฝากพ่อแม่พี่น้อง
ค่ะ
ครับ
แล้วก็อันเพียงเพียงนี่
อ่า
อืม
ตั้งแต่ตองวดเนี่ย
เป็นยังไงบ้างเพียงเจวัน
อ่า
ต้นเงินเนาะค่ะเนาะพร้อมเพียงเฮียงนา 11
อ๋อเที่ยง อ่า
อืม
ค่ะ
11นะครับเด้อครับของเจวัน 11 ครับ
11นะครับป้าตัวครับ
นี่ล่ะค่ะ
มาเฮ็ดง่ายแท้พี่น้อง
หนึ่ง
เห็นว่าแผงได้
นี่ละ
11นี่
ไม่ต้องหมุนตัวเลขกันนะ
เออ
เออ
อืม
ลูกบอลผู้ลูกมาลูกแรกรถ11
แคปภาพแคป
เออ
งานค่ะ
ภาพใครอยากได้
เออ
จ้า
แผงได้ขมานี่เกลี้ยงแผงเด้อครับเด้อเหมาหมดเลย
เอาโตมากแล้ว
อันนี้คือ
เน้นมากหลายแล้วก็ซื้อไว้
11 นะครับเด้อพร้อมเที่ยงเฮี้ยงนาเกวันได้ตีออกมาแล้วเป็น11
เพราะว่าในล็อกก็สิมี
อืม อืม
11 44 66
อืม
เออ
ค่ะ11 44 66ค่ะ
ตามนั้นเนาะครับเนาะที่
จ้า
ครับ
แน่ๆก็แอดมินที่จับได้หลายแต่พี่หนึ่งหนึ่ง มี 75 975
79 อืม
ค่ะ
อ่า
ส่งแบบหล่นมือพี่น้องเอ้ย
อันนี้ปูแล้วว่าเอาเก่ากันด้วยเนี่ยอีนั่งกองก้อยสั่นปูว่า
กัน
แต่ว่าปูว่า มันหน่อยเนี่ยมันแพงพร้อม หันบ่มีเส้นนี่บ่ได้เด้นี่ 9889นี่ค่ะ
แค่ไหนเอ่ย
โอ้
98 ครับ
อ่า ตัว
9889 นะครับอันนี้
98 นะครับ
นี้สายมาให้หมดครบทุกกล้องเลยตัวนี้
บ่มีเส้นบ่ได้
เป็น 98 เลยอ่ะ
น่ะจะได้รู้ว่ามันมีจริงๆ
9889นี่ค่ะนี่
อ้าว สาย
ใบละ120
อ่าค่ะ ทางนี้ด้วยโอ้เอาลงต่ำอีกนิดนึงค่ะ
ครับ
แพงปานใดก็ซื้อได้นี่ค่ะ
โอเคค่ะแคปภาพแคปภาพไปหาท่านยิ้มมั่ง
เออ
อืม
แพงปานใดก็ซื้อได้นี่ยิ้มแล้ว
ฟังมั่งได้ไหม
ครับได้แล้วครับได้แล้ว
รวย
โอเคแคปภาพตัวนี้นะ
ครับใน 98 ครับ ครับผม
ค่ะ
เออ
เพราะว่าป้ายแดงพร้อม
รอปูตา
ครับ
ขอประทับ
ค่ะ
ย้ำเหลือเกิน
ปูพร้อม
เออตัวนี้ป้าย
พิจารณา
ปูว่า
แดงพร้อม
เมือง
เขาสิให้ออกเขาสิให้ออกจังได๋เขาก็สิให้
นะครับเด้อตัวนี้
เออ
ออกตัวนี้แล้วกำลังตกลงแล้วเนาะ
มาไม่มาไม่รู้นะคะเนาะ
9889
ครับ
เอาค่ะ
หันบ่ออกตัวนี้ก็มา 97นี่แหล้วเนาะค่ะเนาะ
9889นะครับ
จับกึ่งกัน
ค่ะ
ค่ะ
9
97 98เนาะ
แม่นค่ะ
ค่ะ
ที่ปูเพิ่นว่า
97 98
อยู่ในโกนี่หมด
อ่าค่ะ
ค่ะบ่มา 97 98ก็มา95ก็ได้ค่อยสิได้ 4ค่อยสิได้400,000
อ่า
500,000
อืม
งวดต้องหันปูกับทวงเนี่ยเนาะ
เออ
อัน
อืม
นางกองกอยดวงบ่ดีแล้วลูกว่าซั่นอย่าไปเอาหลายเอาจัก 400,000 500,000ก็พอก็ได้400,000อีหลีล่ะ
ค่ะ
อืม
อืม
เพราะว่าดวงเฮาบ่ฮอดล้านแล้วว่า
เอออืม
ค่ะ ซื้อหลายเกินล้านบ่ได้เด้อ
เออ
เพราะว่าดวงเฮาได้แค่อยู่หลักแสน
อืม
ค่ะเพราะว่าบ่ทันได้ ดวงเฮาได้ฮอดเพิ่นนะ
อืม
แต่งวดนี้ปู่ว่าปู่เว้าตลอดเนาะเดี๋ยวพ่อมีรางวัล
อืม
อืมแม่นแม่นแม่น
แต่รางวัลตัวใดก็บ่ฮู้
อืม
แต่ว่าเราทวงว่าได้แล้วเด้ล่ะ
อืม
อืม
ได้แล้วมันตัวใดล่ะบ่ลูกก็ซื้อสุโต อยากให้เน้นๆจังซี่นะสิได้แบบจัดได้หลายอีกนะจ้ะ
ครับ
แต่ตอนนี้ก็จัดได้แน่แล้วล่ะ หันมันได้
แต่ละหน้ามือ
หันมันได้ก็ดี200,000ขึ้นอยู่
อ
ครับ
ื
อืม
ม
สุโต
โอ้สู้ตัวสู้ตัว
สุโต
200,000ขึ้นเลยตัวนี้
ค่ะสุโต
บาดตัว
กะกันไว้
อืม
กับบ้านเลขที่นี่ จังได้ก็ต้องมาล่ะคิดว่า
อืม
อืม
บ้านเลขที่ เพราะว่าเนี่ย
570นี่นะ
เพราะเดี๋ยวยืนเรียงแถวกันอยู่หมองนี้ล่ะ
โอ
เอาเขามาให้
อืม
้
ว่าน่ะ
อืม
แสดงว่าเลขเขาแล้ว
เข้าก็คือเข้าแล้วนะ
ฟังนี่เลขเขาเลยเด้อค่ะ
แม่นแม่นแม่นเลขเขาแล้วล่ะ
อันนี้คือเกฟันเกวันฟันแม่นบ่ครับ
แมนค่ะ แมนค่ะ
อืม
อืม
ก็ฝันแล้วก็มาฟังกับปูเว้าใส่กันที่จะทุกงวดค่ะ
อืม
อืม
เพราะว่างวดตั้งกับฝันได้359เนาะแล้วบัดนี้ปูก็มาเว้าเรื่องอัน
อืม
ค่าค่ายมือสุดท้ายเนาะ
ค่ะ
ค่ายนกเจี๊ยบ39 บาท
อืม
เอาขันห้าใส่ด้วย
ค่ะ
อืม
ก็เป็น395ว่าก็เขียนหาออกไปก็395ก็แม่นอีหลีเนาะพี่
อืม
เลขสามตัวเนาะ
เจี๊ยบเนาะจ้ะเฮาก็ซื้อกลับไปกลับมาก็ได้เนาะแต่
แม่นแม่น
ค่ะแล้วก็90นี่กันหัวกลมม่นกุลูม่นอยู่น่ะ
แม่สมพรให้ปู่ว่าไม่ต้องตียาก
เก้าแม่นอัน
ตียากไรค่าลูกชิ้นน่ะ
ลูกชิ้นสิ้นอัน
30 บาท
สามไข่
เออสามไข่
ลูกชิ้นสามไข่สิตียังไงนางสมพร
อืม
อืม
สามไข่ก็ตีเป็น90 ก็ได้ตัว
เก้าศูนย์เลยโอ้ปูบอกคัก
เออ
นั่นล่ะ
เลย
เออ
ค่ะ
สุดแม่สมพรน่ะ
เออ
แม่นแล้วก็เขียนให้ FC เพิ่นเพราะว่าพระสังกัจจายน์ก็ตีเป็นเก้าอันม่วนๆอยู่น่ะก็ตีเป็นศูนย์เห็นว่าอันที่เฮาไปนับน่ะ19แล้วม่วนๆหม้องกลางอะเป็นเลขศูนย์น่ะนะมหาแฮง
โอ
อืม
อันกลมๆเทิงมัน
้
เออ
พระสังกัจจายน์น่ะเป็นเลขศูนย์น่ะกลมๆน่ะ
เออแม่น
เออเออ
นั่นล่ะว่าเลยว่าเอ้า19มันบ่เฮานับได้ในวงกลมน่ะ
ครับผม
เออเออ
19แล้ววงกลมน่ะเป็นศูนย์น่ะ
มันเกิงตัว
เออ
ค่ะแม่น
เดียวเนาะโอ
มันก็จัดตั้งแต่ต่องวดล่ะลอตเตอรี่มันก็ไปดึงเอา90อย่างเดียวหันออก09มันก็บ่ได้เลยเพราะว่ามัน
้
เออ
ซื้อแต่90เพราะว่าปู่ว่าให้เอาศูนย์ไว้ท้ายเนาะ
อืม อืม
อันบ่ศูนย์บ่หลายดอกศูนย์น้อยๆเอาไว้ท้ายบอกแม่สมพรเอาไว้ท้าย
อืม
แม่สมพรก็ไปซื้อแต่7997มัน
เออ
แต่คืออีนางสมพรนะที่พ่อบอกก็บ่เชื่อ
เออ
เออ
เอาแต่จันฮู้เจ้าของที่พ่อ นะครับฟังพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะตีเบิ่งว่าปู่เพิ่นเว้าโตใดเราอันใดหลายที่สุดเพิ่นสิอาจสิเว้าไปหลายโตแต่มันบ่ได้หลายโตเด้เพิ่นก็วนมาความเก่าเพิ่นคือเก่า
ครับผมแม่น
วันนั่งฟังอยู่เพิ่นว่าก็วนก็บ่ถิ่มขันหาคือเก่าเด้ พญานาคเจ็ดเศียรกับเจ็ดเศียรก็มาหาเจ็ดอยู่นี่ล่ะ
อืม
หรือสิ572ก็ได้เพราะว่าสององค์เนาะ
อืมแม่นแม่น
ค่ะวนเวียนอยู่นี่ล่ะบ้านเลขที่นี่ล่ะ
อืม
คันบ่มีศูนย์ก็เอาแต่หาเจ็ดเจ็ดหาเนี่ยค่ะให้ออกตัวนี้ละ
อืม
ออกตัวนี้ก็สิได้กันทุกคนเนาะ FC มันก็สิได้
แม่นอยู่
ค่ะ ก็สิได้สร้างนำกัน
สำหรับความฝันก็คือฝันทีเดียวเท่านั้นเนาะครับเนาะ
แม่นค่ะ
บ่ได้มีฝันอีก
บ่ค่ะบ่ฝันอีกเลย
อืม
แต่ฝันมีแต่ FC เพิ่นฝันเกี่ยวเพิ่นฝันว่าวันนี้กินข้าวปุ้นยังกินคักกินแน่กินข้ามบักใหญ่เทิงเส้นก็ยาวว่าซั่นน่ะ
อืม อืม
ว่าจะสิได้หลายคักว่าซั่น ทุกงวดเพิ่นก็ฝันเกี่ยวจั่งซี้นะจ้ะแล้วก็ฝันเห็นแม่ครู ฝันว่าได้มาลำมาหยังกับแม่ครูว่าซั่น
อืม
ก็สิบ่มันบ้านเลขที่นี่บ่ค่ะ นี่ล่ะค่ะ
ตามนั้นเนาะครับเด้อสำหรับ
ค่ะ
ค่ะ
ครับก็ตามนั้นครับ
ความฝัน
ค่ะ
ค่ะ
เจวันมา
อันนี้ก็เป็น
เว้าสู่ฟังแล้ว
แนวทางของเจวัน
ค่ะ
ซื้อตัวใดลงทุนตัวใดนะครับเนาะ
นะครับเด้อ ครับก็ตามนี้แหละครับเจวันก็
เปิดหัวเปลือกเปิดอกเว้าคุยมื้อนี้ครับเนาะ
คือเจวันเพิ่นเปิด
ค่ะ
เปิดอกคุยเลยมื้อนี้เนาะ
อกแล้วครับ หายให้
ค่ะ
FC หายของใจนะครับเด้อ
คาใจนะครับเนาะ เอาขอบคุณขอบคุณเจวันหลายๆสำหรับแนวทางนะครับเนาะ
ครับ
ค่ะ
เอาสำหรับคลิปนี้
ค่ะ
ครับ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ